So whatever you play, pay with Razer Gold.
เก๋ดีปืน หาอุ้ยขี้ร้อย สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับก็มีของใหม่มาอีกแล้วแล้ววันนี้ผมก็จะประกาศผู้โชคดีสำหรับกิจกรรม อาร์ พี ด้วยและก็แจกไปเรียบร้อยแล้วแหละมีรุซี่เราคนใต้คนแรกนะครับแล้วก็คุณกิติศักดิ์นะคนที่สองแล้วก็รางวัลใหญ่จะตกเป็นของยันทอมยิปสี่นะฮะก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลไปนะก็แจกจริงเหมือนเดิมครับแต่นั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้เองก็จะมาสุ่มทางด้านของตัว คิว บี แซด กระบอกใหม่ที่ได้เข้ามาในเกมนะครับเป็น คิว บี แซด Upgrade Level ห้า นะครับพร้อมกับชุดเล็กน้อย Techno Caster มาเป็นเซตนะครับพร้อมกับกระทะและก็ Smoke Grenade ที่เป็นรูปแมวใส่บอกแล้วก็มีมัมมี่ จีนแดงนิดหน่อยนะฮะเพราะมัมมี่แบบชุดแดงก็ค่อนข้างแพงอยู่ในระดับนึงนะแต่สำหรับตัว คิว บี แซด ก็จะเป็นกระบอกนี้นะครับ Fatal Strike คิว บี แซด อันนี้จะเป็น Level หนึ่งนะครับไม่มีอะไรหวือหวามากมาย Level สอง Q Effect นิดหน่อย Level สาม นะครับก็ปรับแต่งมานิดหน่อยนะครับ Level สี่ Broadcast หรือก็คือ Q Feed นั่นแหละแล้วก็ Level สุดท้ายเพิ่มลวดลายความเป็นสีทองของมันนิดๆหน่อยๆนะก็เอาจริงๆมันก็ เฉยๆนะไม่ได้อะไรมากไม่ได้ชอบด้วยซ้ำแต่ถามว่าจะสุ่มไหมสุ่มสะสมฮะหาเรื่องให้เสียตังค์ ใช่ ใช่แล้วแต่ออกเลยคือจบออกเลยคือจบออกเลยคือจบแต่มันไม่ยอมออกและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับกล่องอันนี้เองก็จะมีการันตีอยู่ทุกๆห้ารอบนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือก ไม่คิดจะหมุนให้ลุ้นสักหน่อยเลยเหรอพูดต่อจากเมื่อกี้ก็คือทุกๆห้ารอบนะครับจะมีการันตีหนึ่งในสามชิ้นนะครับเราก็สามารถสุ่มได้นะว่าถ้าเราโชคดีก็จะได้เป็นทางด้านของตัวปืนหรือไม่ก็ material แต่ถ้าเกิดเราโชคร้ายก็จะได้เป็นทางด้านของเพจ คุ้มๆหน่อยรู้ไหมว่าแต่ละทีสุ่มนี่มันแพงขนาดไหน และปืนอยู่ไหนวะเนี่ย ว้าไม่ออกเลยจริงๆไม่อยากเสียตังค์เยอะกับการสุ่มปืนอะไรโง่ๆอย่างนี้นะแต่เหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ กับดวงตัวเองอะนะ ปืน ปืน หรือว่าจะไม่มีหนึ่งในสามการันตี หนึ่งในสามโอเคหนึ่งในสาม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 ต่อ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  โอ้แว่นโอเคแว่นชมพูก็เก๋ดีเก๋ดี เก๋ดีปืน แค่เนี้ย มันยากตรงไหนปะ ไปสุ่มต่อดีไหมวะ ผมอาจจะไม่ได้อะไรเลยในอีก สองพัน ยู ซี และเปิดมาหนึ่งในสามก็อาจจะได้เพนโง่ๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมจะไม่โง่ซ้ำเติมตัวเองผมจะไม่ทำ ก็อย่าลืมมาสุ่มเป็นรายวันด้วยนะครับเพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของดีเหมือนกัน อันนี้ก็ด้วยถึงผมจะไม่มีทางได้ก็เถอะไม่เคยได้เลยด้วยซ้ำ อันนี้ก็สุ่มๆไป เรามีอะไรก็ใช้ๆไปให้หมด อย่าลืมไปร่วมสนุกกิจกรรมต่างๆนะตอนนี้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ผมกำลังเล่นอยู่หรือไม่ก็ Alan Walker นะครับที่กำลังจัดอยู่ณตอนนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆล็อกอินมาทุกวันเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ได้รับของสุด limited จาก Alan Walker แล้วนะ อ่าฮะไม่เคยได้มากกว่าห้าอุ้ยคีร้อย แล้วทำไมไม่คีร้อยตั้งแต่ต้นมาแต่ไม่เป็นไรคีร้อยก็คือคีร้อยนะฮะสำหรับกิจกรรม Alan Walker ตรงนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆล็อกอินมาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับตั๋วเพื่อที่จะเอามาแลกชุดสุด Exclusive สำหรับ Alan Walker แล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะดูดีขนาดไหนแต่ถ้าเกิดมัน Exclusive มันก็ Exclusive แหละเออแล้วเราก็ได้แว่นตามาด้วยนี่ ใช่เฮ้ยแว่นตานี่มัน มันเป็นแว่นตาหัวใจหรือเปล่าวะไม่ใช่ใช่ไหมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้